สวัสดีจ้าเลขดับยายเจ้พบกันเช่นเดิมทุกงวดไม่มีเว้นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามชมแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดสักงวดหนึ่งของยายเจ้เลยนะคะค่ะก่อนอื่นเราก็ไปชมผลงานยายเจ้งวดที่แล้วกันก่อนดีไหมคะงวดที่แล้ววันที่หนึ่งธันวาใช่ไหมคะรางวัลที่หนึ่งออกอะไรสี่หกหนึ่งสองห้าสองถูกต้องไหมคะคลิปนี้สองตัวบนคือตัวนี้นะคะคลิปที่ยายเจ๊จะให้เลขดับสองตัวบนสำหรับคลิปนี้คือตัวนี้นะคะเรามาดูว่างวดที่แล้วยายเจ๊ให้ต้องไม่มีห้าหนึ่งห้าสองนะคะหนึ่งธันวาคมแผ่นนี้เฉพาะตัวตรงมีไหมคะห้าสองมีห้าหนึ่งนะมีห้าแปดมีห้าศูนย์มีห้าเก้าแต่ไม่มีห้าสองยังมีอีกแผ่นนะคะยายเจให้ทุกงวดมีอยู่สองแผ่นนะแผ่นนี้คือทั้งตัวตรงและตัวกลับมีไหมคะห้าสองมีแปดสองไม่มีห้าสองนะคะแม่นแม่นปังปังเช่นเดิมสำหรับเลขดับของยายเจนะงวดที่แล้วยี่สิบเจ็ดตัวดับสนิทนะคะไม่มีออกนะจ้ะเรามาชมกันเช่นเดิมนะของวันที่สิบหกธันวาคมนะคะว่ายายเจ๊จะมีเลขดับเลขที่ยายเจ๊ให้คือเลขที่ไม่ออกนะจะได้ไม่ต้องไปลุ้นไปซื้อให้เสียตังค์นะตัวแรกแผ่นนี้เฉพาะตัวตรงมีตัวไหนบ้างนะจ๊ะหกศูนย์ดับบนนะห้าสองดับบนนะสี่เก้าจ้าเก้าเก้าเก้าห้าสองหกหกสามยังมีอีกนะสี่หกก็ดับบนนะจ๊ะเจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกห้าหกหกและสองเก้าจ้ะ ตัวตรง มีทั้งหมด สิบเจ็ด ตัว สิบเจ็ด ตัวนะคะ ที่ดับไม่ออกนะ ยังมีอีกแผ่นนะคะ เป็นตัวตรงและตัวกลับนะจ๊ะ สิบหก ธันวาคม ตัวตรงและตัวกลับนะจ๊ะ อย่าลืมนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเลขดับที่ยายเจ๊ให้นะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องไปลุ้นนะ เจอเลขเด่นเลขดังที่ไหนมาก็อย่าลืมมาเช็ค ว่าดับไหมก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปลงทุนนะ คู่แรก ศูนย์แปด แปดศูนย์ คู่ต่อไป เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า คู่ต่อไป หกเจ็ด เจ็ดหก สามแปด แปดสาม หนึ่งหก หกหนึ่ง แผ่นนี้อีกสิบตัวนะคะ อีกสิบตัว รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตัวที่ยายเจให้นะจ๊ะ เป็นเลขที่ดับไม่ออกนะ ยายเจให้เลขที่ไม่ออก ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ สองตัวบน ยี่สิบเจ็ด ตัวนะคะ ค่ะ แล้วเราจะไปพบกันอีกในคลิปเลขดับสองตัวล่างนะ อย่าลืมติดตามเลขดับสองตัวล่างยายเจด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า